การตั้งชื่อลายด้วยตัวเลขที่มันเป็นมงคลก็เป็นความเชื่ออย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่ได้ไปเสียเงินเสียทองอะไรนะมันเป็นเลขมงคลสำหรับปีนี้เลือกมาให้แล้วนะครับว่าในปีนี้ราศีของคุณเนี่ย ควรจะใช้เลขอะไรเริ่มจากราศีเมษแล้วกันนะครับราศีเมษเนี่ยเป็นราศีที่พระราหูเข้า นะครับซึ่งพระราหูเนี่ยคือเลขแปดการที่ราหูเข้าเนี่ยต้องเบิ้ลราหูไปสองตัวเลยคือควรจะเป็น เอฟ แปดแปด เลขแปดเนี่ยเป็นเลขของพระราหูนะครับดังนั้นเบิ้ลสุดก็คือแปดแปดและแปดมันเป็นสัญลักษณ์ของ infinity นะครับคือความสิ่งดีๆที่จะเข้ามาแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะครับอีกราศีหนึ่งนะครับก็คือราศีพฤษภนะดูแล้วต้องจดตามเลยนะก็คือเลขห้าหนึ่ง
อืม
นะครับพฤษภเนี่ยเป็นราศีที่เด่นในเรื่องของโชคลาภถ้าจำได้แล้วก็ราหูก็ออกไปแล้ว นะครับดาวเลขห้าเนี่ยเป็นดาวที่มีพลังที่ดีสำหรับคุณแต่ห้าเนี่ยจะอยู่คู่กับหนึ่งได้ดีมากนะครับก็คือทำให้เกิดความแข็งแรงของโชคลาภที่ดี นะครับส่วนราศีเมถุนนะครับก็จะเหมาะกับเลขสามหกนะครับสามหกเนี่ยเป็นเลขแห่งความเป็นคู่มิตรนะครับแล้วก็เป็นเลขแห่งความสวยงามนะเมถุนก็จะเป็นราศีแห่งความสวยงามมีสามกับหกมาอยู่ด้วยกันเนี่ยหมายถึงเรื่องของการขยับขยายการได้รับความช่วยเหลือที่ดีแล้วก็โชคลาภที่ดีด้วยนะครับเพราะว่าเลขเลขสามเนี่ยก็เป็นเลขที่เป็นมงคลสำหรับคนราศีเมถุนนะเขาเรียกว่าเป็นคู่มิตรที่ส่งผลดี
อืม ครับ ครับ
ส่วนราศีกรกฎนะครับก็จะเน้นหกกับแปด
อืม หกแปดหกเก้าไม่ได้ใช่ไหมฮะ
นะครับ อันนั้นไม่ใช่เลขแล้ว
เลขโทรศัพท์ผมเนี่ย
อ๋อ
มันเป็นเลขหกเก้า
โอเคนะครับ
หกกรกฎ
นะครับ อ่านะครับหกแปดมันมีเหตุผลด้วยว่าทำไมต้องเป็นหกแปดเพราะว่า คือกรกฎเนี่ยถึงแม้ราหูจะไม่ได้เข้าแต่ว่าราหูเนี่ยมีผลต่องานกรกฎจะเป็นราศีที่มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงเรื่องงานเยอะ
อืม
นะครับเลขแปดจึงไม่ได้สำคัญ
อืม
แต่ด้วยความที่แปดเนี่ยของกรกฎเขาเนี่ยถ้าอยู่กับหกเนี่ยมันจะได้เรื่องโชคลาภด้วย เพราะหกเป็นเลขที่เป็นโชคลาภของกรกฎนะเนี่ยหกกับแปดแล้วก็เป็นเลขที่คนจีนนิยมกันนะฮะหกแปดหนึ่งหกแปดอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าหกกับแปดคนจีนหมายถึงความมั่งคั่งร่ำรวยด้วยคือสองอันนี้มาอยู่คู่กันดังนั้นเนี่ยกลุ่มกรกฎก็จะเหมาะในในปีนี้ด้วยอ่านะครับ
หกแปด อืม
ส่วนราศีสิงห์นะครับก็เป็นราศีที่อย่างที่บอกไปว่าจริงๆช่วงโปรโมชั่นของดวงเนี่ยคือต้นปีนะครับ สองสาม เดือนนี้นะครับและเลขประจำราศีสิงห์เนี่ยคือเลขหนึ่ง นะครับแต่ว่าให้ใส่เก้าเข้าไปด้วยเนี่ยพอเป็นหนึ่งเก้าปุ๊บอ่ะมันจะเป็นเลขที่มีพลังของดาวพฤหัส ซึ่งจะเป็นดาวที่ช่วยคุ้มครองราศีสิงห์ในปีนี้
อืม
นะครับในขณะที่ราศีกันเนี่ยซึ่งเป็นราศีที่เราบอกว่าเด่นในเรื่องของ ความรักนะครับก็ใช้เลขห้าเก้าได้นะห้าเก้าหนึ่งถือว่าเป็นเลขมงคลที่ที่ดีมากในในหลายๆเรื่องนะครับทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัวใครที่เกิดราศีกันก็สามารถใช้เลขนี้ได้นะครับส่วนราศีตุลนะครับอย่างที่บอกคือราหูเข้าเหมือนกันนะครับกับกับเมษนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นเจ้าภาพหลักเหมือนเมษนะครับก็เลยเป็นเลขแปดเหมือนกันแต่ว่าเป็นแปดที่คู่กับเก้าเพราะว่า
อืม
จะช่วยส่งเสริมงานในเรื่องของออนไลน์นะครับหรือว่าต่างประเทศได้ดีนะใครที่เกิดราศีตุลก็ไปลองหาได้พิมพ์คำว่าแปดเก้าต่อชื่อไลน์ของเราก็ได้นะครับส่วนราศีพิจิกซึ่งเป็นราศีที่บอกว่าการเงินดีในปีนี้เนี่ยนะครับก็เน้นเป็นเลขสี่ห้า สี่ห้าเนี่ยกับราศีพิจิกเนี่ยจะดีทั้งโชคลาภและก็การเงิน ใครราศีพิจิกเนี่ยใช้สี่ห้าได้เลยนะครับส่วนราศีธนูนะครับก็เป็นราศีที่ความรักก็โอเคนะครับแล้วก็ยังมีข่าวดีเรื่องอื่นเข้ามาเนี่ยนะครับก็เน้นเลขที่เป็นห้าหก ห้าหกเนี่ยหลายตำราก็จะบอกถึงเรื่องของโภคทรัพย์เรื่องเงินทองนะครับเรื่องของความรักที่มั่นคงด้วยนะครับส่วนมังกรนะครับดาวเสาร์ยังอยู่นะครับก็เลยให้มีเลขเจ็ดติดไว้นะครับแต่เลขเจ็ดเนี่ยปกติใช้ยากนะครับเวลาเอาไปคู่กับอะไรมันจะหาคู่มาลงยากแต่ว่าเจ็ดเนี่ยพออยู่คู่กับแปดเนี่ย จะเป็นพลังงานที่ดีนะครับหมายถึงเรื่องของการขยับขยายการมี connection โดยเฉพาะธุรกิจคือมังกรปีนี้ ถ้าคุณจำได้เราบอกว่ามันเป็นราศีแห่งการที่มีโชคเรื่องของการเจรจาติดต่อเจ็ดแปดเนี่ยหมายถึงเรื่องของความช่วยเหลือมิตรสหาย connection ที่ดีนะครับแค่เจ็ดกับแปด สองตัวนะนะครับส่วนราศีกุมนะครับเป็นราศีที่ติดอันดับเรื่องของความมั่งคั่งร่ำรวยที่สุดในปีนี้นะครับก็เลยแนะนำว่าควรต้องมีเลขห้า เพราะเป็นเลขของการเงินของเขานะครับแล้วก็ห้าจะอยู่คู่กับหนึ่งได้ดีก็คือแนะนำว่าให้เป็นหนึ่งห้าหมายถึงเรื่องของการเจรจาสัญญาเรื่องการเงินที่ดีส่วนสุดท้ายคือราศีมีนนะครับซึ่งเป็นราศีที่ดวงดีในภาพรวมแล้วก็ดาวพฤหัสจะเข้ามาดวงของคุณดาวพฤหัสคือเลขห้าครับก็เลยย้ำว่างั้นมีนก็ต้องเบิ้ลเป็นห้า สองตัวไปเลยก็คือเป็นห้า ห้าครับเพื่อให้เกิดความมั่นคงแล้วก็การเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีในปีนี้